สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้บ่าวป้อมนำรุ่นนะครับเราชนะของหลวงปู่สูนย์จันทวโนวัดป่าอิสระธรรมนะครับมาแบ่งปันให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมกันนะครับด้านหน้าเป็นเหรียญเสมานะครับหรือพูดง่ายๆว่าเป็นเหรียญเสมาหัวเสือนะครับที่สวยงามมากนะครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างโดยนายอำเภอองค์ปัจจุบันนะครับ สมัยก่อนนะครับรุ่นที่โด่งดังนะครับสมัยก่อนจะเป็นรุ่นสยบสองพยัคฆ์รุ่นแรกนะครับตอนนี้ก็จะสู่รุ่นเราชนะนะครับก็จะเป็นตำนานสู่ตำนานนะครับพูดง่ายๆว่ารุ่นนี้นะครับชื่อดีนะครับเป็นมงคลนะครับด้านหลังก็จะมีเสือคู่นะครับ ว่าสวยงามมากครับเนื้อที่บ่าวป้อมถือครับเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับทำอะไรก็สมเร็จนะครับสมหวังทุกประการทำอะไรก็ชนะนะครับ เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับทำอะไรก็ไม่เคยแพ้นะครับท่านใดอยากมีเราชนะไว้ติดตัวประจำกายนะครับอย่าลืมนะครับทักหาบ่าวป้อมได้นะครับสั่งซื้อง่ายๆกับบ่าวป้อมคิดถึงหลวงปู่สูนย์จันทวโนคิดถึงบ่าวป้อมวัดป่าอิสระธรรมนะครับแล้วพบกับบ่าวป้อม